สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่นนะครับผม พยายามจะมาให้ได้ทุกวันนะฮะ <coughs> อัปเดตสถานการณ์โควิดนะครับ เห็นที่สิงคโปร์เขาเริ่มมีฉีดวัคซีนกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันก็น่าจะเริ่มเบาๆลงแล้วนะครับ แต่ถ้าถามผมเหรอ นี่เพิ่งเริ่มต้น นี่ ทำไมงั้นนะลูกพี่ เชื้อมันก็มาเรื่อยอะครับ มาเรื่อยๆเผอิญมาล็อตนี้แล้วมันดูแปลกๆไง เราไม่เคยตื่นตระหนกอะไอ้พวกเชื้อสายพันธุ์โคโรนาแบบปิดประเทศกันเป็นปีขนาดนี้นะ อีก2เดือนนี่มันก็ครบปีแล้ว ผมว่าถึงปีแน่ๆ นะครับ เพราะเรา อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องกับพวกนี้ฮะ แต่เท่าที่สังเกตมาตลอดทั้งปี แม้ยอดติดมันจะเยอะ แต่ยอดตายมันก็ไม่เยอะนะครับ มันก็พอๆกับวัณโรคไข้หวัดอย่างอื่นนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันยังไม่มีวัคซีนรักษา แล้วลองคิดดูนะ ต่อไปต่อไปมันจะกลายพันธุ์ไหม ขนาดวัคซีนกูยังมีตั้งหลายแขนงเลยอะ ตั้งหลายบริษัท ฤทธิ์ก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวฉีดไอ้นี่ไอ้ตัวนั้นก็มาใหม่ฮะ มึงฉีดกันใหม่ทุกปีอะ เหมือนไข้หวัดประจำปีที่คุณต้องไปฉีดกันอะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ แต่เพียงแต่บิดหัวนิดนึง ไอ้ไวรัสนี่แม่งก็ทำการตลาดนะ บิดหัวนิดนึงแม่ง หาเรื่องมาได้เรื่อยๆครับ แล้วก็ คนที่ปฏิบัติงานโดยตรงนะครับ หรือที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงของประเทศก็แก้ปัญหากันไปฮะ ก็ตามนั้นนะครับผม เหมือนเลือกหัวหน้าห้องอ่ะ อ้าว มึงเป็นหัวหน้าห้องสิ อ้าว ปัญหามาละ ไอ้หัวหน้าแก้อย่างงี้ มันก็ไม่โดนใจนักเรียนในห้อง เลือกใหม่ไหม ไม่ มันก็ทำต่อ พอมีปัญหาที่สองมาอีก มันก็แก้ของมันอีก <laughs> ก็ตามนั้นนะฮะ เราเลือกไม่ได้ครับ ท่านเลือกมาให้เรา เรารออย่างเดียวฮะ รอโอกาสที่เราจะได้เลือกใหม่บ้างนะครับ เราอยากได้อะไรที่มัน perform มากกว่านี้ เราอาจจะมีอะไรที่มัน พูดยากนะ คนเก่งมีเยอะ แต่เขาคงไม่อยากจะมาทำนะฮะ จริงไหม เหมือนผมนี่ขนาดไม่เก่งแต่เขาชวนเขาไปร่วมทำงานผมก็ไม่เอานะ ทำไมรู้ไหม เราไม่มีความเป็นอิสระ ผมดูหน้า ใครๆที่ออกมาแถลงแล้วเราก็รู้แล้วว่า มันไม่เป็นอิสระแบบ มันพูดอะไรเต็มก็ไม่ได้อะ จะทำงานแบบปล่อยเดี่ยวเลยก็ไม่ได้เหมือน มึงเข้าใจไหม ไอ้หมอนั่นมันก็เป็นแลมโบ้อะมึงปล่อยแลมโบ้เข้าไปในเวียดนามอะมึงปล่อยมันเข้าไปคนเดียวนะมึงอย่าส่งโค้ชเข้าไปคุมมันนั่นไอ้นั่นมันจะยิงธนูอย่ายิงนะ เอาปืนกลไปยิงดีกว่า มันไม่ได้อ่ะ ปล่อยแลมโบ้มันลุยไปดิแล้วมึงไปดูผลลัพธ์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็ระเบิดค่ายมาให้มึงเองอะ มึงเข้าไปกำกับแลมโบ้อะแลมโบ้ไม่ได้แลมโบ้จะยิงฮอง้างธนูมายิงแล้วผมตีมือบอกไม่ได้ห้ามยิงฮอ หลบไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยจังหวะมัน พูดยากเว้ย ก็ต้อง ให้มืออาชีพเขาทำงานนะฮะต้องให้กำลังเข้าไปแบบเต็มที่แล้วก็มานั่งดูแบบคุณเป็นกุนซือฟุตบอลน่ะนั่งดูว่าเฮ้ยเราเดินเกมยังไงเดินเกมยังไงไม่ใช่ลงไปเตะกับเขาลงไปบอกเขาอย่างเงี้ยมันดูไม่โปรเลยไม่รู้นะ <laughs> ผมก็พูดไปเรื่อยนะ อ่ะอย่างที่บอกปล่อยให้หมอมาทำงานไป นะ ผมเชื่อว่าเขามีวิธีบริหารจัดการหรือ จะออกกฎออกอะไรอ่ะไปคุยกับที่ปรึกษาก่อนว่าคุณจะวางแผนยังไงก่อน แบบฟอร์มอ่ะดาวน์โหลดผ่านมือถือได้ไหมไม่ต้องไปออกันอะไรเงี้ย มันมีหลายวิธีมากฮะหลายวิธีจริงๆนะ อ่ะวันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องของมีด SANRENMU ดีกว่า เป็นมีดที่ผมค่อนข้างจะชอบนะฮะแล้วก็จะแนะนำให้คนที่ซื้อว่า ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาซื้อมีดที่ร้าน ที่มาชี้พี่อันนี้อันนั้นคือถ้าเขาไม่ได้มายี่ห้อนะผมจะถามว่าพี่เอาไปทำอะไร อ๋อผมเอาไว้ใช้พกติดตัวทั่วๆไป ทำไมอันนี้มันต่างจากอันนั้นอ๋อไอ้นั่น Spyderco Benchmade อ่ะ มันคือของเล่นที่รูปร่างมันเหมือนมีดเท่านั้นเองครับ พี่ซื้อไปอ่ะพี่ไม่ได้ใช้หรอก แต่ถ้าพี่อยากจะซื้อไปใช้อ่ะพี่ซื้อพวก SANRENMU มีดแลนด์ดีกว่าไอเนี่ยผมเรียกว่ามีด ไอ้นั่นอ่ะผมเรียกว่าของสะสมหน้าตาเหมือนมีดเล่ม 3-4 พันไอ้เหี้ยใครจะใช้ มึงใช้อย่างมากก็ ตัดกระดาษอะบอกตรงมันเป็นของสะสมสวยๆนะครับคุณ ไม่สะดวกใช้หรอก ถ้าจะใช้จริงๆนะผมแนะนำมา SANRENMU ดีกว่าไม่ต้องพกเขาไม่ต้องการความโก้ความเท่เขาต้องการความ smart คือต้องการมีดเล่มหนึ่งที่มันไม่ใช่คัตเตอร์อะแล้วมันราคาไม่แพงสักเท่าไหร่นะครับ เล่มนี้รุ่น บอกวัสดุก่อน 8CR 13 MOV SANRENMU 7092 LUXPH ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่า SANRENMU ไม่ใช่มีดสเปนนะเว้ยไม่ใช่มีดยุโรป <laughs> มีดจีนแน่นอนนะฮะชื่ออย่างนี้เพียงแต่ดีไซน์เขาก็จะ โลโก้อย่างเงี้ยก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมานะครับแต่บนหัวภาษาอังกฤษก็ยังมีภาษาจีนอยู่ฮะเรายังหนีไม่พ้นภาษาจีนครับเราเห็นภาษาจีนแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่ามัน แต่เราเห็นคุ้นตาแล้วแหละ ถ้าเป็นสมัยก่อนเห็นจีนแล้วเราแบบวุ้ยไม่โอเคว่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เขาก็พัฒนาของเขามาเรื่อยๆนะครับ แล้วงานก็ออกมาถามว่าดีไหมโคตรดีเลยถ้าเทียบกับราคานะ รุ่นบอกอีกรอบนึง 7092 LUX นะครับ พอเปิดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นใบมีดขาวๆอย่างนี้แหละดูหน้าตาดีนะ รุ่น มีดีไซเนอร์กับออกแบบด้วย Windrunner Design เป็นไง เดี๋ยวนี้เขาจับดีไซเนอร์มาลงไปด้วยนะ เท่าที่ผมไป search ดูนะครับ ไอ้ Windrunner มันออกแบบให้ไนกี้ <laughs> มันจะเกี่ยวกันไหมว่าไม่รู้คนเดียวกันเปล่านะ คุณลองไปดูใน Pinterest นะ Windrunner มันไนกี้ <laughs> ประกบกับไนกี้มาเลยนะ แต่นี่มาลงกับมีดเอาเข้าไป ตามนั้นฮะ ต่อมาก็ลองเปิดเปิดเล่นดูครับ ปรากฏว่าผมชอบอะไรรู้ไหมตัวเนี้ย มันลื่นดี มันลื่นดีจังเลยวะ กลไกมันลื่นดีจังเลยวะ ตรงเปิดตรง liner lock อะเปิดแบบไหนก็ได้แม่งลื่นหมดอะ คือกลไกมันดีแล้วมันไม่ได้แบบไม่ได้สั่นด้วยนะ มาแบบกริบกริบเลยอะลื่นกริบเลย แล้วผมมาสังเกตเห็นอะไรรู้ไหม มาสังเกตเห็นดูไอ้แผ่น liner lock ไง บางเฉียบเลย <laughs> อ๋อ รู้แล้วทำไมเปิดได้ลื่นมาก เพราะแรงกดตรงแก้มมีดอะ ของแผ่น liner lock อะ มันไม่เยอะมากครับ เพราะแผ่นค้ำมันก็ไม่ได้ใบใหญ่มากประมาณ1/3ของความหนามีดเท่านั้นเองฮะ บางเล่ม liner lock แม่งปาเข้าไปครึ่ง1/2ของความหนามีดอะแรงกดมันก็ต้องเยอะใช่ไหมอันนี้แรงกดมันไม่เยอะฮะ เวลาเปิดกันก็เลยนิ่มมือ ไม่ว่าจะเปิดแบบไหนเอานิ้วดีด ได้หมดฮะ ลื่นดีครับ สะดวก แต่เวลาค้ำใบ แรงในการค้ำคือเน้น อย่าไปใช้งานหนักมากนะครับ ใช้งานแค่ตัดเฉือน แค่พอกด แต่อย่าเอาไปสับไปอะไร โอกาสที่มันจะหลุดได้มีฮะ ถ้ามันเกิดแรงสั่นสะเทือนเยอะๆครับ ไอ้แผ่นนั้นนะมันจะหลบเข้ามาทำให้มีดมันพับกลับมาได้ครับ เหมาะกับงานเล็กๆครับ งานเฉือน ไม่พอกับเอาไปเคาะไปสับ ซึ่งไอ้มีดตัวเนี้ยเขาไม่เอาไปเคาะกันอยู่แล้ว เพราะอะไร ตัวมันเล็ก โมเมนตัมมันไม่มี มาใช้สำหรับการเฉือนเท่านั้นนะครับ ก็เลยทำให้ตัวนี้เปิดง่ายเลยฮะ เป็นมีดที่เปิดง่ายมากครับ ลื่นเลย สนุกสนานเลยครับ แล้วก็ไม่มีอันตรายเลยมากครับ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้มีดแบบ หนักๆ อย่างที่ผมบอกฮะ เราไม่ได้ใช้เอาไปสับไปเคาะอะไร ถ้าใช้สับใช้เคาะตัวนี้ก็ไม่เหมาะแล้ว เพราะน้ำหนักหัวไม่มี ต้องใช้เล่มที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วตัวค้ำใบ ก็น่าจะใหญ่กว่านี้ เป็น back lock แบบ cold steel ก็เลยยิ่งดีนะครับ อันนี้สาระความรู้เล็กน้อย ถ้าหยิบกล่องมันมาอ่าน คุณจะสังเกตได้ว่า เขาจะบอกไว้เลยว่ามีดทุกเล่มที่ผลิต และขาย มีดทุกเล่มที่ขายในประเทศจีนครับ ขายนะ ขายภายในประเทศเขานะ มันจะไม่มีล็อกครับ มันเหมือนที่ประเทศอังกฤษนะ มีดเปิดมาต้องพับได้เลยฮะ มันจะไม่มีล็อกมีดที่เขาขายภายในประเทศนะ มันเป็นกฎหมายนะครับ และผู้ที่พกมีดไปอ่ะ ในที่สาธารณะมันผิดกฎหมายนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราอย่าไปพกมีดเล่นที่ประเทศจีนนะเว้ย <laughs> งัดซวยติดคุกได้เลยนะ มันมีกฎหมายของเขาอยู่นะครับ นั่นแหละแต่มีดที่เขาส่งออกมาก็ไม่เกี่ยวฮะเขาไม่ได้ใช้ภายในประเทศครับส่งออกมาประเทศไทยกฎประเทศไทยก็ไม่ได้มีกฎหมายเกี่ยวกับมีดพับที่มีล็อกหรือไม่มีล็อกครับก็ ขายทั่วไปฮะเราไม่ได้เอาไปทำอะไรแต่ถ้าคุณจะไปเที่ยวต่างประเทศแนะนำปรึกษาไกด์หน่อย แต่ตอนนี้ก็คงไปไม่ได้ฮะ <laughs> ถึงไปได้ก็ไม่มีสตังค์ครับผมก็เลยเป็นเช่นนั้นหันมาดูตรงด้านตูดของมันจะมีคาบ่ายนะครับแหลมๆเขาเรียกว่า glass breaker อ๋อมีภาษาอังกฤษด้วย glass breaker คืออะไรก็อย่างที่บอกครับตัวทุบกระจกสมมุติว่าวันหนึ่งคุณตกอยู่ในอันตราย รถตกลงไปในน้ำ <laughs> ตกไปในน้ำหรือ คุณอยู่ในรถมีเด็กอยู่ในรถออกมาไม่ได้แล้วแบบเด็กแม่งก็ขาดใจแล้วคุณจำเป็นจะต้องทุบกระจกคุณต้องใช้ glass breaker ตัวนี้ในการทำลายกระจกครับผม ทุบลงไปฮะ แล้วมันก็จะ แตกเป็นรูนะครับมันก็จะค่อยๆแตกอ่ะคือถ้าเป็นกระจกรถกระจกนิรภัยมันก็จะแตกแบบเป็นเมล็ดข้าวโพดแต่ก็ต้องใช้แรงพอสมควรนะครับ ซึ่งไอ้กระจกเมล็ดข้าวโพดเนี่ยมันก็จะไม่บาดมือเราแต่ผมคงไม่มี ไอ้กระจกรถยนต์มา test ให้นะครับ ผมก็เลยลองเอา ตลับพลาสติกมาลอง test ให้ดูแล้วกันซึ่งมันแตกแน่ๆอยู่แล้วละดูก็รู้ละมันแตกแน่ๆอยู่แล้วละเพียงแต่ว่า ลดน้ำหนักมือลงหน่อยนะครับแล้วเราลองมา test กันดูว่า เวลาที่เราทุบลงไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับหลักการก่อนจะทุบนะเวลาเราจับมีดให้มั่นและนิ้วโป้งอ่ะกดอยู่ตรงปลายเสมอนะครับเพื่อให้มีดมันไม่หลุดออกจากมือถ้าเป็นไปได้ ถ้าทุบกับแก้วทุบกับอะไรใส่ถุงมือกันบาดก็ยิ่งดีนะครับแต่ผมนี่บอกไว้ก่อนเลยนะ ไม่ได้มีอุปกรณ์ป้องกันอะไรเลยเพราะว่า ไอ้พลาสติกนี่มันก็ไม่เท่าไหร่ครับและหนังผมแม่งก็ด้านพอด้านเหมือนหน้าเลยนะหนังผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูวิดีโอนะครับ ทุบได้อยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาเราลดน้ำหนักลงหน่อยนึงแล้วก็กะให้มันลงตรงๆ เท่านั้นเองเนี่ยครับเอานิ้วโป้งกดไว้นะย้ำไว้ ตัวนี้มันไม่หนาเราใช้แรงไม่เยอะนะครับผมกะแรงได้ไม่มีปัญหาครับมันแตกอยู่แล้ว แค่นั้นอย่างที่เห็น ใช้แรงไม่เยอะฮะมันแตกอยู่แล้ว แล้วถ้าเราไม่มีไอ้ตัวแหลมๆตรง glass breaker ตัวนี้ล่ะมันจะไม่แตกแบบนี้ครับเพราะว่าอะไรมันไม่มีจุดรวมแรงครับ แรงที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าแรงดัน pressure นะครับสูตรทางฟิสิกส์ก็ P เท่ากับ F ส่วน A แรงที่กระทำบนพื้นผิวนะครับหน่วยเขาก็จะเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะเราไม่ต้องลงตัวเลขมาก ยิ่งพื้นผิวสัมผัสยิ่งน้อยแรงกดยิ่งเยอะ พื้นผิวสัมผัสน้อยคืออะไร ถ้าตัวที่กดลงไปเป็นปลายแหลมคาบายแบบเมื่อกี้แหลมจ้ะพื้นที่กดนิดเดียวเห็นไหมเราจะสร้างแรงกดลงผิวพลาสติกได้อย่างเยอะเลย แต่ถ้าแรงกดของเรา เป็นตูดแบนๆไซส์ขนาดนั้นอ่ะ1 ตารางเซนติเมตรเป็นตูดแบนๆกดลงไปกระจกมันจะไม่แตกแบบนั้นนะ โอเคไหม แรงที่มันกดกระแทกอ่ะ A มันเยอะอ่ะ P มันก็จะน้อยครับ ในแรงที่เท่ากันนะกับวัสดุที่เราใช้เพราะฉะนั้นไอ้แหลมๆ glass breaker จึงเป็นคำตอบครับเวลาถ้าเอาไปทุบกระจกหรือทุบของที่มัน ตระกูลแก้วเงี้ยไปทุบขวดเหล้าขวดเบียร์แม่งแตกเลยแต่มือระวังแหกนะเพราะขวดเหล้าขวดเบียร์มันไม่ใช่ กระจกนิรภัยนะครับเดี๋ยวไปทุบส่งเดชนะฮะ แล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างมือด้วยนะครับมันจะมีเศษกระจกกระเด็นขึ้นมาแต่ถ้าคุณโอ้ยไม่ได้เว้ยกูเซียนซื้อไปแล้วกูต้องไปทุบกระจกสักอย่างกรุณาใส่ถุงมือกันบาดนะครับ ไม่งั้นกระจกมันจะบาดมือคุณนะผมก็ยังไม่กล้าเลยครับต่อให้หน้าด้านมือได้ขนาดนั้นถ้าเจอกระจกแบบนั้น ไม่กล้าครับต้องใส่ถุงมือที่มันหนาๆครับ มันถึงจะ work ไม่งั้นโดนบาดมือแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าไปทำอะไรอย่างนั้นนะถ้าซ้อมกับแผ่นพลาสติกได้ครับ โอเคไหมมันก็ทำงานอย่างนี้ทีนี้สุดท้ายพอมันมีมีดและ glass breaker ตัวนี้มันจะไม่ผมจะไม่เรียกว่ามีดเลยครับผมจะเรียกมันว่า multi-tool เพราะมันมีเครื่องมือมากกว่า1อันครับมันเป็นกลุ่ม multi-tool ได้เลย multi-tool แบบกวนตีนด้วยนะมันคือมีมีดกระตุกทุบกระจกนิดนึงว่าเรียก multi-tool ใช้งานได้ดีครับคุ้มค่าคุ้มราคา นะอย่างที่ผมบอกมันใช้งานหนักมากไม่ได้แต่มันใช้งานที่มันเหมาะสมกับตัวมันได้อย่างโอเคเลยครับถ้าตัวนี้ผมเทียบเลยนะ เทียบกับ Buck Vantage Small เลยครับ เทียบได้เลยฮะ Buck Vantage Small ก็เปิดได้ลื่นครับแต่ตรงตูดไม่มี glass breaker มันหล่อแค่ว่ามันทำที่อเมริกาเท่านั้น เดี๋ยววันหลังผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับลองทำเทียบกันเลยก็ได้ ในขณะที่คุณซื้อตัวเนี้ย ราคาแม่งยังไม่ถึงครึ่งของไอ้ตัวนั้นเลยอ่ะ ก็น่าสนใจดีเอาตังค์ที่เหลือไปซื้อของอย่างอื่นก็ได้ นะครับเอาไปซื้อไฟฉายก็ได้เป็น EDC ไปเลยอะไรเงี้ยแทนที่จะได้ มีด Buck เล่มหนึ่งเรากลับได้SANRENMU แล้วก็ ไฟฉาย กลับไปด้วยก็ดีนะ ก็ ลองดูครับเดี๋ยววันหลังผมจะลองทำ คลิปมาให้ดูวันนี้ก็ดูแลตัวเองสวัสดีครับ